สวัสดีครับวันนี้เรามาศึกษาพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกกันเป็นพรหมพิมพ์ใหญ่พิมพ์ไม่มีขอบ ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าเป็นพระยุคแรกๆของท่าน ก็เราจะมาดูมาศึกษากัน พอดีพระองค์นี้ ที่ผมเอามาให้ดูก็คือเป็นพระที่ โดยส่วนตัวผมมองคือเป็นพระที่เป็นบล็อกดินน้ำมัน ค่อนข้างจะ มองอย่างเงี้ยว่าบล็อกดินน้ำมันสำหรับผมนี่ ถือว่าองค์นี้เป็นองค์แรกที่ผมเจอ เราจะมาดูมาศึกษากันลักษณะของ บล็อกดินน้ำมันก็คืออย่างนี้ ตรงนี้ ผมดูแล้ว จุดนี้เป็นจุด ดินน้ำมันที่เราเห็นกัน ผมดูเป็นดินน้ำมันแล้วอย่างนี้ ตำแหน่งนี้เดี๋ยวเราค่อยมาขยายดูกันว่าเป็นยังไง ลักษณะของดินน้ำมันก็มองอย่างนี้ว่าค่อนข้างจะ หายากอยู่ เราจะมาดูมาศึกษากันลักษณะก็ ดินน้ำมันก็คล้ายๆองค์นี้ แต่องค์นี้จะเห็นชัดเจนหน่อย เป็นของดินน้ำมันอย่างนี้ เราจะมาดูมาศึกษากันถือว่าองค์นี้เป็นองค์แรกแล้วกันสำหรับอย่างนี้ที่ผมเจอเป็นบล็อกดินน้ำมัน เราจะมาดูมาศึกษากันว่า เป็นยังไงยังไงลักษณะของบล็อกดินน้ำมัน เราจะมาดูกันซึ่งลักษณะพิมพ์นี้ก็คือเหมือนกันกับองค์นี้ แต่จะตื้นกว่าถือว่าจุดสังเกตต่างๆที่ผมบอกว่าจุดที่ผมใช้ซื้อขายเหมือนกับอย่างนี้ จุดนี้ที่ผมบอกว่าเป็นจุดที่ผมใช้ซื้อขาย องค์นี้เป็นถือว่าเป็นองค์ดาราผม เป็นพระที่ด้านหลังมียันตากงจักร ถ้าคนไหนจะดูก็คือไปดูได้ใน EP 40 ผมทำคลิปไว้เป็นพระที่ผม ขายไปแล้วแล้วก็ตามซื้อกลับมาเพราะด้านหลังมียันตากงจักร แต่องค์นี้ เป็นบล็อกดินน้ำมันที่ถือว่าค่อนข้างจะ หายากอยู่ ก็องค์นี้เป็นองค์แรกสำหรับผมที่ผมเจอ นะ เป็นบล็อกดินน้ำมันแต่ผมก็ต้องเตือนก่อนลักษณะอย่างนี้มันก็เหมือนอย่างนี้มีเพจนิ่งถือว่าเป็นผู้หวังดีแล้วกัน ลักษณะอย่างนี้ ลักษณะเนื้ออย่างนี้โดยส่วนตัวผมมองคือ เป็นเนื้อของปี18ได้17ที่เขาเล่นกันลักษณะอย่างนี้ เพจนี้จะ ถือผมเรียกว่าเป็น เพจผู้หวังดีแล้วกันซึ่งจะให้คำเตือนบอกว่า พระพรหมไม่มีขอบปี17หลวงปู่ไม่ได้เสกระบาดทางภาคเหนือเชียงใหม่ ลำพูนเพชรบูรณ์เมื่อ10 พฤศจิกา 2518 จนถึงปัจจุบัน ลักษณะพระก็คือผมมองคือลักษณะเป็นพิมพ์แบบนี้พิมพ์ไม่มีขอบอย่างนี้ ผมมองว่าเป็นพระเพจผู้หวังดี มาเตือน10 พฤศจิกา แต่โดยส่วนตัวผมมองคือ ถ้าเรามองถึงธรรมชาติ โดยส่วนตัวผมเล่นพระ ผมจะให้ความสำคัญธรรมชาติ วาระอายุเป็นอันดับแรก รองลงมาก็คือเนื้อ สุดท้ายคือพิมพ์ ลักษณะของพิมพ์ก็ตามที่ผมดูแล้วองค์นี้ ค่อนข้างจะตื้นหน่อย เพราะเป็นถอดพิมพ์มาจากดินน้ำมัน การดูพิมพ์ดูอะไรก็อาจจะไม่ชัด เรามาดูกันว่าเป็นยังไงลักษณะ ผมขอพูดถึงไอ้นี่เพจผู้หวังดีแล้วกัน ถ้าเราดูว่า ปี 18มีพระของหลวงปู่ดูแล้ว ถือว่าพวกนี้มันก็หลายอย่าง เราพูดมองในแง่ว่าถ้าเป็นยุคก่อนอาจจะมีการพูดกัน พิมพ์ใช่เนื้อไม่ใช่ หรือพิมพ์ใช่ เนื้อใช่ แต่ ทำนอกวัดมีการพูดกัน แต่ผมมองคือ พระของหลวงปู่ดูปี 17ผมมองคือปี 17เพราะมันมีการสับสนหลายอย่าง ก็คือตั้งแต่ พระปี 17เนื้อปี 17โดยส่วนตัวผมมองเนื้อแบบนี้คือเนื้อปี 17แต่หลายๆคนก็คือพูดถึงผม ก็จะพูดลักษณะเนื้อแบบนี้ เพราะด้านหลังเป็น มียันตากงจักรจะเอามาเทียบกับอย่างนี้ผมมองคือมันคนละชั้นคนละปกศกัน ลักษณะเนื้อของปี 17นี่เพราะปี 27นี่ผมมองคือเป็นภาพแบบนี้ เนื้อจะเป็นเนื้อแบบนี้ ก็หยิบอีกองค์หนึ่งที่มี ตากงจักรแล้วกันนี่ มาเทียบ ที่ผมเอาพระเนี่ยพิมพ์นี้มาให้ดูก็คือเพื่อที่จะ ความชัดเจนว่าเป็นพระปี 27ลักษณะด้านหลังมียันตากงจักร หลายคนอาจจะบอกว่าเป็นพระเกหรืออะไร ที่เขาบอกว่าด้านหลังมียันตากงจักรถือว่ามาตรฐานสากลแต่โดยส่วนตัวผมเล่นในเชิงอนุรักษ์ หรือเชิงพุทธคุณนะเพราะผมอนุมานว่าเป็นพระแบบนี้ เป็นพระที่หลวงปู่แจก ขณะที่ท่านแจกท่านให้ศีลให้พรผมจะเก็บผ้าแบบนี้ แต่ตอนนี้ก็มีปัญหาโดนตีเกหรืออะไรอย่างนี้ หรือแบบเพจที่ผู้หวังดี มาบอกว่าเป็นพระที่หลวงปู่ไม่ได้ปลุกเสก แต่โดยส่วนตัวผมมองคือ ปี 18หลวงปู่ยังไม่ดัง ควรเรามองภาพทำปี 17จะมีของเกหรือเปล่า เรามองอย่างนั้นนะถ้าบอกว่า พิมพ์ใช่เนื้อใช่แต่หลวงปู่ไม่เสกปลุกเสกมันก็เข้าลักษณะ พิมพ์ใช่เนื้อใช่ แต่ทำนอกวัดที่เขาพูดกันแต่องค์นี้ผมมองคือธรรมชาติ พระของหลวงปู่ดูทำปี 17ผมเราอนุมานว่า ทำปี17แต่จริงๆชัดเจนเราไม่รู้หรอกว่าทำปีไหน และอีกอย่างพระก็คือผม ที่พูดกันว่า หลวงปู่แจกยากแต่เราก็มองว่าแจกไหมแจก พระท่านทำก็คือถ้าเรามองในแง่แบบพ่อค้า ของตัวไหนที่คนอยากได้เยอะ ท่านก็ทำมาเรื่อยๆเพราะพระเรามองโดยส่วนตัวผมมองคือหลวงปู่ไม่ได้ทำพระน้อยๆเหมือนกับที่เซียนเขาพูดกันเล่นเฉพาะที่เขาพูดกัน เล่นพระ ให้ดูพิมพ์เป็นหลักแต่เรามองธรรมชาติของพระหลวงปู่ดูเป็นพระที่ถอดมาจากพิมพ์อย่างนี้ ถอดมาจากพระก็คือพูดง่ายๆเอาพระมาเป็นแม่พิมพ์ ก็จะมีตั้งแต่พระที่ ซ่อมแม่พิมพ์ หรืออะไรก็คือมองในแง่ว่าเมื่อพระหยอดออกมาแล้ว มีฟองอากาศมีอะไรก็คือเป็นธรรมชาติของพระอย่างนี้ และ เมื่อมีฟองอากาศเมื่อจะเอาไปทำแม่พิมพ์ก็จะมีการซ่อมเพราะพวกนั้นคือธรรมชาติของพระ ผมจะมองในแง่ว่าถ้ามีการซ่อมแม่พิมพ์ ผมจะอนุมานเลยว่าเป็นพระเกเป็นพระแท้ อย่างนี้แต่หลังจากนี้ที่ผมพูดเราอาจจะมีการ เอาพระ ไปถอดหรืออะไรก็แล้วแต่เรามอง ก็เป็นไปได้แต่ก่อน ผมมองคือพระที่ซ่อมแม่พิมพ์ ก็ ไม่ควรจะเป็นพระเก๊เรามองลักษณะพิมพ์พระเรามาดูมาศึกษากัน ก็จะเหมือนกันกับองค์นี้แต่องค์นี้ ความชัดเจนก็จะไม่เหมือนกันกับ องค์นี้จุดสังเกตที่ผมบอกว่าผมใช้ซื้อขาย ถ้าวันไหนจะดูแต่องค์นี้จะไม่ค่อยมีแต่จุดใหญ่ๆ จะเหมือนกันตัวนี้ลางๆ ลางๆแต่องค์นี้ชัดแต่องค์นี้เป็นพระที่ใช้ที่ผมตามซื้อกลับมาถ้าคนไหนดูคลิปที่ผมทำบ่อยๆองค์นี้ผมถือว่าเป็นองค์ดารา ผมเคยขายไปแล้วและตามซื้อกลับคืนมา และจุดสองจุด ก็จะเห็นลางๆอยู่แต่ตัวหล่อจะหายไป ด้วยแม่พิมพ์โดยส่วนตัวผมมองแบบนี้ คือดินน้ำมัน ความชัดเจนก็จะไม่มีอย่างนี้ ซึ่งเป็นองค์นี้เป็นองค์แรกที่ผมเจอ ก็เลยเอามาทำคลิปให้ดูลักษณะดินน้ำมันเราดู เดี๋ยวค่อยขยายออกมาใหญ่ๆดูกัน ลักษณะของพระ เราดู ความคมชัดหรืออะไรต่างๆเราดูเราศึกษาเพราะพวกนี้หลายคนมองในแง่ว่าพระ ถ้าพิมพ์ไม่ชัดอาจจะตีเป็นเกแต่ผมมองคือธรรมชาติพระของวัดปุดุวัดสแก เป็นพระที่ถอดพิมพ์มาจากพระ ด้านขอบเราดู ความคมชัดถ้าถอดมาจาก องค์ที่เป็นลองๆมา ไม่ใช่องค์ที่ถอดพิมพ์มาแรกๆก็อาจจะไม่ชัดหรือแม้กระทั่งองค์นี้ แม่พิมพ์เป็น ดินน้ำมันด้วย และลักษณะขอบ มีรอยตะไบแต่ง ซึ่งแต่ก่อนก็มองอย่างนี้ว่า มีการพูดกันส่งต่อกันถ้าเห็นรอยตะไบแบบนี้ รอยตะไบหยาบก็คือรอยตะไบบุ้ง อนุมานว่าเป็นพระ แท้ไปเลยแต่ทุกวันนี้พวกนี้มันก็ใช้ไม่ได้แล้ว เห็นนะดูลักษณะของหลังก็แบบ หน้าน้ำเต้าหู้หรือปูนซีเมนต์ที่ยังไม่เกลี่ย เราดูเราศึกษาธรรมชาติของเนื้อพระ ปี17เราดู พวกเนื้อหามวลสารต่างๆเราก็จะเห็นเดี๋ยวเราค่อยมาขยายกัน เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก พรหมพิมพ์ใหญ่พิมพ์ไม่มีขอบหลายๆคนก็มองในแง่ว่าเป็น ยุคแรกๆของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเดี๋ยวเรามาขยายกันดูกันว่าเป็นยังไงอย่างนี้ ลักษณะของเนื้อพระองค์นี้ เป็นแม่พิมพ์ที่เป็นดินน้ำมันความคมชัดก็จะหย่อนลงไปนิดนึงอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษา ว่าเป็นยังไงยังไง เนื้อมองในแง่ว่า จุดสังเกตต่างๆนี่เราดูแต่ พวกหลายๆอย่างก็มี เพราะผมจะไม่บอกมองในแง่ว่าจุดนี้ อย่างที่ผมเคยพูดนั่นแหละ พวกนี้ มันมีการทำเก๊ ถ้าเราไประบุก็คือดูตรงนั้นตรงนี้บอกทั้งหมด ผมมองคือเป็นจุดที่ผมกลัว ถ้าบอกไปคนทำเก๊ จุดแรกที่เขาจะมาวัดตาก็คือตัวผมนี่แหละผมถึงกลัวไม่บอกก็คือบอกเฉพาะ เป็นบางจุดแต่จะพยายามขยายให้ดูกันชัดๆอย่างนี้ คนให้ดูก็คือพยายามดู และศึกษาด้วยตัวเองเพราะพวกนี้ตอนนี้ พระของหลวงปู่ดู่ ซึ่งแต่ก่อนผมมองคือ พวกนี้มันเป็นช่องว่างที่เราจะหาประโยชน์ เราไม่พูดเราก็หาประโยชน์ได้เพราะ การเล่นพระ ผมมองคือมันคือการหากินกับคนไม่รู้ ตั้งแต่ซื้อพระมาจากคนไหนดูเก่งหรือคนไหนเก็บพระเยอะพระแท้เยอะเช่าพระมาจากวัดอย่างนี้ มีการปิดมีการบังกัน พวกนี้เราก็ต้องมอง มีการปิดการบังกัน เพื่อหาประโยชน์อย่างนี้ผมจะไม่บอก แต่ตอนนี้ก็คือเมื่อคิดดูแล้ว <coughs> พวกนี้มันเป็น จุดจุดหนึ่ง ที่เมื่อมองในแง่ว่า ตอนพระถูกๆก็ไม่มี คนสนใจไม่มีใครศึกษาจริงจัง เมื่อพระมีราคาแพงขึ้น ก็มีเซียนมีสายตรงเกิดขึ้นเยอะๆเหมือนกับ เพจที่ผมเอามาให้ดู เหมือนกับที่ผมเอาพระมาให้ดู มีเพจผู้หวังดีอย่างนั้นอย่างนี้ทำตัวเป็นเซียน เรามามองเพราะพวกนี้แต่ก่อนผมมองคือ มันเป็นช่องว่างที่เราจะหาประโยชน์จากจุดนี้ เรารู้ว่าคนไหน เก็บพระเยอะ เราเงินน้อยก็ทยอยไปซื้อถ้าจะมาบอกว่า ซื้อมาจากคนนั้นคนนี้ เขาก็ไปแย่งเราซื้อเขาเงินเยอะเขาซื้อหมดเราซื้อไม่ได้อย่างนี้มันเป็นช่องว่าง การหากินจากคนไม่รู้ตั้งแต่ว่า ซื้อพระแท้มาจากใคร และใครดูพระเก่งใครเก็บพระเยอะ นี่เราดูเรามองอย่างเงี้ยมันเป็นช่องว่างแต่ก่อนเราก็หากินจากช่องว่างตรงนี้ นี่ ตรงนี้ผมโดยส่วนตัวผมมองคืออย่างนี้ คือดินน้ำมัน องค์นี้ผมถึงมองอย่างนี้ว่าเป็นบล็อกดินน้ำมัน องค์พระที่ถอดออกมาก็จะไม่ค่อยชัด แต่ธรรมชาติของพระมีฟองอากาศมีอะไร เกิดขึ้นเราก็จะอนุมานว่าอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้คือพระแท้อย่างนี้ เราดูถึงแม้จะไม่ค่อยชัดหรืออะไรเหมือนกับหลายคนอาจจะมองในแง่ว่า เอ๊แน่ๆถอดพิมพ์มาหรือเหมือนกับเพจที่ผู้หวังดีอะ ทำออกมาปี17เฮ้ยพระทำปี17หลวงปู่ยังไม่ดัง มีพระเกแล้ว ที่มีการพูดกันพระของหลวงปู่ดู มีเกมานานแล้วแต่โดยส่วนตัวผมมองคือปี18ไม่มีเกไม่มีพระที่ทำนอกวัดหลวงปู่ไม่ปลุกเสกหรอก เพราะพวกนั้นมัน ผลประโยชน์หลายอย่างนะผมไม่อยากพูดหรืออะไรนะเรามาพูดกันแต่วงกว้างมันพูดไม่ได้เพราะมันมีเสียการเสียหายหรืออะไรอย่างนี้ เรามาดูลักษณะอย่างนี้โดยส่วนตัวผมมองคือแบบนี้คือ รอยดินน้ำมันที่เหลืออยู่ เราดูเราศึกษาในลักษณะ พวกนี้พวกผงพวกอะไรต่างๆเป็นพระของหลวงปู่ดูวัดสแกพิมพ์ ไม่มีขอบหลายๆคนก็มองในแง่ว่าเป็นพระยุคแรกๆของหลวงปู่แต่องค์นี้ ไม่ค่อยชัดหน่อยด้วยแม่พิมพ์ที่เป็นดินน้ำมัน เราดูเราศึกษาลักษณะพื้นผิวแต่เป็นพระที่ ยังไม่ได้ใช้เราจะเห็นมองเห็นดินน้ำมันที่ติดอยู่ ที่ยังไม่ได้ใช้ก็จะเห็นคราบพวกอะไรแต่เมื่อใช้เมื่ออะไรโดนไอเหงื่อโดนอะไรไปพวกฝุ่นพวกฝง พวกนี้ก็จะหลุดหายไปอย่างนี้ก็จะยุบตัวลงไป เราดูเราศึกษาพวกจุดสังเกตต่างๆผมอยากจะขยายให้ดูชัดๆแต่จะไม่บอกว่าดูตรงนั้นตรงนี้เหมือนกับเซียนเขา เพราะจุดนี้เป็นจุดที่ผมกลัว ดูขยายดูลักษณะของพระ ขยายออกมาใหญ่ๆดูด้วยตัวเองชัดๆด้วย ความละเอียดของตัวเองไม่ต้องให้ผมบอกหรอกเพราะบางอย่างเรามองเราดูพระ ก็บางอย่าง เราก็อธิบายไม่ได้ว่าเป็นยังไงยังไง ให้ดูด้วยตัวเองพิสูจน์ด้วยตัวเองเพราะพวกนี้ ตอนนี้พระ ยังไม่แพงยิ่งตอนนี้ มีเพจแบบผู้หวังดีอย่างนั้นอย่างนี้ผมมองคือแต่ก่อน มันคือช่องว่าง เขาตีเก๊เซียนใหญ่ตีเก๊สายตรงตีเก๊ ดีสิเราจะซื้อถูกได้ถูกๆแต่เมื่อความคิดมันเปลี่ยน มองในแง่ เหมือนกับพวกสมเด็จวัดระฆังวัดอะไรอย่างนี้ พอพระมีราคาแพง ก็มีเซียนมีสายตรงมาเล่นอย่างนั้นอย่างนี้ เหมือนกันหลวงปู่ดูตอนถูกๆไม่มีใครกล้าซื้อไม่มีใครใส่ใจพอมีราคาก็ผู้หวังดี ผู้ชำนาญการ มาแท้อย่างนั้นอย่างนี้ เพื่อผมคิด แต่ก่อนถือว่าพวกนี้คือช่องว่างแต่เมื่อคิดดูแล้วพอพระราคาแพงขึ้น ถ้าไม่ใช่แท้ร้อยตา ก็ไม่มีใครกล้าเสี่ยงแล้ว เอาเงินแท้ถึงแม้บางครั้งเราดูแท้แต่ไม่ใช่แท้ร้อยตา เพราะทุกวันนี้เขาเล่นพระแทบจะบอกว่าเล่นในเชิงพุทธคุณน้อยแล้วส่วนมากก็คือเล่นเอาตังค์ เก็บพระอะไรที่จะขึ้น ไม่ได้เล่นในแง่ว่าพระดีพุทธคุณหรืออะไรอย่างนี้เราดูเราศึกษาพวกพระขยายออกมาใหญ่ๆอย่างนี้ ด้านหลัง ก็แบบหน้าน้ำเต้าหู้ที่เขาพูดกัน เหมือนกับหน้าน้ำเต้าหู้หรือปูนซีเมนต์ที่ยังไม่เกลี่ย ลักษณะของเนื้อเราดู โดยส่วนตัวผมมองคือเนื้อแบบนี้คือเนื้อของปี17พระของหลวงปู่เรามอง ท่านไม่ได้ทำน้อยๆหรอกทำมาก และอีกอย่างผมเป็นที่ต้องการ คนขอคนกล้าก็กล้าขออย่างนี้ถึงแม้ท่านจะแจกยาก เราก็ต้องมองท่านแจกไหม ท่านทำไม่ไหวท่านก็ต้องให้คนอื่นทำให้ ก็มีพวกโดยส่วนตัวผมมองเหมือนกับ เนื้อแบบ พระที่ผมเอามาเปรียบเทียบให้ดูโดยส่วนตัวผมมองคือเนื้อแบบนั้นคือเนื้อของปี27ที่เขาเรียกว่าสมบัติในองค์หรืออะไรอย่างนี้แต่ลักษณะอย่างนี้ โดยส่วนตัวผมมองคือเป็นเนื้อของปี 17 เราดูเราศึกษา เราพิจารณาดูละเอียดละเอียดผงตะไบหรืออะไรต่างๆเราก็ต้องมองว่าปี 17 เนื้อโลหะที่จะเอามาตะไบ มีรุ่นไหนบ้าง เราดูเราศึกษาแต่ถ้าเป็นหลังปี 19 หลังปี 22 อย่างนี้ พระรูปหล่อที่มีเยอะแล้ว ผงตะไบก็จะมีเยอะขึ้น เราดูเราศึกษาฟองอากาศต่างๆขยายออกมาใหญ่ๆดูกันละเอียดละเอียดด้วยตัวเองไม่ใช่ให้ผมบอก อย่างนั้นอย่างนี้ ผมก็ไม่รู้ก็ดูจากพระนี่แหละถูกบ้างผิดบ้างบางอย่าง เราก็ไม่กล้าพูด แต่ก่อนยิ่งถ้าเป็นแต่ก่อน ไม่พูดเลยแหละ พอพูดไปบางครั้งมันก็แย้งกับคนอื่นเข้า เราดูเราศึกษา ลักษณะของด้านหลังโดยส่วนตัวผมมองคือแบบนี้ แบบหน้าน้ำเต้าหู้เราดูเราศึกษาลักษณะของพระ ขยายออกมา โดยภาพรวมเราดู แบบหน้าน้ำเต้าหู้หยอดออกไป ไม่มีการ คอนโทรลไม่มีการควบคุมก็ไหลตามอำเภอใจเราก็จะเห็นแบบ มีฟองอากาศมีอะไร โดยส่วนตัวผมมองคือแบบนี้คือธรรมชาติของพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ซึ่งองค์นี้ ก็แบบอะไรล่ะ แบบน้ำหน้าน้ำเต้าหู้ด้านขอบ แต่ที่สำคัญคือองค์นี้แม่พิมพ์โดยส่วนตัวผมมองคือเป็นดินน้ำมัน ที่ แม่พิมพ์เป็นดินน้ำมันที่เป็นพรมองค์นี้องค์แรกที่ผมเจอ เราดูเราศึกษาแต่ก่อนก็อาจจะเจอแต่เราไม่ให้ความสำคัญ ไม่ให้ความสนใจบางครั้งก็ พูดคุยราคาไม่ไอ้ไร เราก็ไม่ได้ซื้อมาเพราะราคาบางครั้งตึงนิดนึง เราก็ไม่ได้ซื้อมาเพื่อที่จะเอามาเป็นตัวอย่างแล้วเพราะพระพวกนี้ก็ไม่สวยด้วย แต่เมื่อพระมีปัญหาหรืออะไรอย่างนี้มันองค์นี้ ก็เลยซื้อมาดูมาพิจารณาถือว่ามาเรียนรู้ไปด้วยกันนี่แหละแบ่งปันกันเพื่อที่จะให้พระของหลวงปู่ดู่ เป็นพระยอดนิยม หลายหลายคนดูได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่ให้เซียนเหมือนทุกวันนี้อ้าวพระจะแท้ ต้องพึ่งเซียน โดยส่วนตัวผมมองถ้าทุกคนดูกัน ได้ด้วยตัวเองพิจารณาได้ด้วยตัวเองพวกนี้พระก็จะเป็นพระยอดนิยมหลายคนดูเป็นหลายคนช่วยกันกลั่นกรอง ถึงแม้บางครั้งก็จะมีผู้สายตรงหรืออะไร เป็นผู้หวังดีมาพิจารณาแท้อย่างนั้นแท้อย่างนี้เกอย่างนั้นเกอย่างนี้ เราดู ขยายออกมา โดยส่วนตัวผมมองแบบนี้ คือดินน้ำมัน องค์นี้ผมถึงมองในแง่ว่า เป็นพระที่แม่พิมพ์เป็นดินน้ำมัน คือว่าเป็นองค์แรกที่ผมเจอถึงเอามาแบ่งปันซึ่งแต่ก่อนลักษณะอย่างนี้ เราก็มองในแง่ว่าไม่ได้แบ่งปันใคร เก็บไว้ เป็นช่องว่างหาผลประโยชน์ด้วยตัวเอง แต่ตอนนี้เจออะไรก็เอามาแบ่งปันกัน มาเรียนรู้ด้วยกัน เพื่อให้หลวงปู่ดู่ เป็นพระยอดนิยม ทุกคนหลายๆคนได้ดูได้ด้วยตัวเอง พิจารณาได้ด้วยตัวเอง เราดูเราศึกษาถือว่าแบ่งกัน เพื่อที่จะอนุรักษ์พระของหลวงปู่ดู่ไว้ให้เหลือมากที่สุด ไม่ใช่ให้มีราคามากที่สุด เรามาเรียนรู้มาศึกษาด้วยกัน เป็นพรหมพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ไม่มีขอบ ซึ่งองค์นี้จุดที่เราดูมีขอบไม่มีขอบก็อย่างนี้ แต่จุดอื่นก็มีไหม แต่ส่วนมากก็คือเราเอาพิมพ์เอาอะไรมา ช่วยในการดูในการศึกษา